ข้อ 12 ครับ ข้อนี้จริงๆเป็นข้อง่ายนะครับ ยกเว้นแต่ว่าเราเห็นโจทย์ยาวๆแล้วเราก็เลยแบบท้อไม่ยอมอ่านอะไรเงี้ยแค่นั้นแหละ ปัญหาของข้อสอบปีนี้เลยคือข้อสอบมันยาวแล้วเราไม่อ่านนะ <laughs> ดูนะ เขาบอกว่า โรงอาหารแห่งหนึ่งจัดโต๊ะวางเรียงกันเป็นแถวแนวเส้นตรงนะครับโดยมีมาตรการเว้นระยะห่างโอ้ยทันสมัย โต๊ะแต่ละตัวมีผู้ใช้ได้เพียง1คน ต้องมีโต๊ะที่ไม่มีผู้ใช้อย่างน้อย2คนอยู่ระหว่างโต๊ะที่มีผู้ใช้ นะ ถ้าทำตามมาตรการนี้ ในแต่ละแถวรองรับผู้ใช้ได้พร้อมกันได้มากที่สุด12คนในแต่ละแถวจะมีโต๊ะอย่างน้อยที่สุดกี่ตัว ต้องให้รองรับได้12คนนะ เด็กๆลองนึกภาพนี้ดู ลองเขียนตามที่เขาบอกนะ เนี่ย โต๊ะแรกก็ ให้มันคือแบบเดียวเราต้องการให้มีโต๊ะให้น้อยที่สุดใช่ป่ะ งั้นโต๊ะแรกต้องให้ใช้ได้เลย แล้วต้องมีโต๊ะที่ไม่ใช้2ตัวมาคั่นใช่ป่ะ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็นโต๊ะที่ใช้ได้อีกใช่ป่ะ เนี่ยเพราะฉะนั้น1วงรอบ1รอบของมันคืออย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นรอบที่2ก็จะมาแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยอีก ก็จะเป็นการซ้ำรอบอย่างเงี้ย รอบต่อไปก็จะเป็นอย่างเงี้ย ต้องเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแหละ งั้นหนึ่งรอบจะเป็นทีละ3ตัวนะ เด็กๆตั้งหลักดีๆนะตั้งหลักดีๆนะ ถ้า2คน ถ้าจะรองรับให้1แถวเนี่ยรองรับ ผู้ใช้2คน ต้องมีโต๊ะกี่ตัว
สี่
2คนต้องมีโต๊ะกี่ตัว
สี่
4ก็พอแล้ว นี่ เห็นไหมเนี่ย เอาใหม่ ถ้าจะรองรับคนเดียว
ไม่ต้องใช้
ต้องมีโต๊ะกี่ตัวก็ตัวเดียว โอเคป่ะเอาใหม่เอาใหม่ ถ้าจะรองรับ3คนต้องมีโต๊ะกี่ตัว
ก็มี
เนี่ยถึงตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ให้เราคิดอย่างนี้ดีกว่า12เหรออ๋อเพราะฉะนั้นเอา11รอบมาก่อน อย่างเช่นอันเนี้ยถ้าเด็กๆคิด3รอบคิด3รอบเต็มๆใช่ป่ะ พอเด็กๆเพิ่มตัวนี้เข้าไปปั๊บ มันจะรองรับคนที่4ทันทีใช่ไหมเนี่ย ใช่ป่ะถ้าเพิ่มตัวนี้เข้าไปปั๊บมันจะรองรับคนที่4ได้ทันที งั้นถ้าบอกว่าจะรองรับ4คนให้คิด3รอบกับอีก1ตัว งั้นถ้าจะรองรับ12คนก็คือคิด11รอบกับอีก1ตัว พอเข้าใจไหมครับ เคลียร์ยังเคลียร์ยัง งงเปล่าซาเดียยังงงอยู่ป่ะ อ่ะนะ งั้นถ้าจะรองรับ1รอบเท่ากับ3ตัว อันนี้คือ1รอบ1รอบ1รอบ ถ้าจะรองรับ2คน ก็จะใช้โต๊ะ เท่ากับ1รอบบวกกับอีก1ตัว โอเคป่ะ รองรับ2คนก็คือใช้1รอบกับอีก1ตัว1รอบก็คือ3ตัว ถ้าจะรองรับ3คน ก็จะใช้โต๊ะ ถ้า3คนก็ต้อง2รอบกับอีก1ตัว สังเกตเนาะ เดี๋ยวไอ้เครื่องหมายของตรง ที่ใช้ได้เนี่ยขอเปลี่ยนสีเลยจะได้เห็นชัดๆขึ้นมา เนี่ยถ้าจะรองรับ3คนจะเห็นว่ามันจะ2รอบใช่ปะ กับอีก1ตัวเนาะ2รอบกับอีก1ตัว2รอบ1รอบมี3ตัว แล้วบวกเพิ่มอีก1ตัว ก็จะเป็น7ตัว ถ้าจะรองรับ4คน ก็ต้องใช้โต๊ะเท่ากับ3รอบ บวกกับอีก1ตัว ก็คือ10ตัว ดังนั้นถ้าจะต้องการรองรับ12คน ถ้าจะรองรับ12คน ต้องใช้โต๊ะ ก็คือ11รอบ บวกกับอีก1ตัว11คูณ3แล้วบวก1 34ตัว